By.
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะคุณอยู่กับอ้อมนะคะ ช่วงสี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบสาม นาทีที่เราเปิดเพลงไปด้วยกันที่คุณผู้ฟังขอกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมของหนูณนนท์นะคะแต่เรียกด้วยความเอ็นดู เห็นมาตั้งแต่กันน้อย
อือฮึ
เนาะ
อืม เป็นน้องเซซี่ อืม
เห็นเห็นณนนท์มาตั้งแต่น้อย ช่วยเราเล่นโปเกมอนนี่ก็
ครับ ๆ
โอ้โหพ่อเอ้ย เจอตามที่แบบว่าเจอกับคุณพ่อคุณแม่เขาใช่ไหม
ครับ
ไปช่วยงานที่แบบช่วยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
น่าเอ็นดู วันหนึ่งก็เราไม่รู้เลยเนอะว่าวันหนึ่งเขาก็จะมาได้แบบนี้นะ
ครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรวิถีของการเดินทางของชีวิตคนมันบอกไม่ได้จริงๆนะว่ามันจะไปตรงไหนขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เราเลือก
อือฮึ
หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เลือกมันเต็มที่ แต่ถ้ามันมีโอกาสได้ทำอะไรณขณะนั้นเราทำให้มันสุดฝีมือนะแล้วเราจะไม่เสียใจกับอะไรเลยถูกปะ
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้หลายคนอาจจะมีฝันของตัวเองอยู่ก็ได้ใช่ปะ
อือฮึ อือฮึ
นะคะก่อนหน้านั้นเราเปิดน้องอิงชอบอยู่คนเดียวน้องอิงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเอ็นดู
ครับ
ถูกไหม
ใช่
คนนี้นี่ส่งเพลงมากี่เพลงก็ได้ทั้งหมด
ใช่
ไม่มีอะไรไม่ได้
อืม
ถูกไหมคะก่อนหน้านั้นกี่เพลงรักที่ผ่านไปก็นี่อ่านไปยังไม่จบชื่อนะ
ครับ
<laughs> กี่เพลงรักที่ผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใช้กับใครสักทีเนี่ยนี่คือชื่อเต็มของเพลงแล้วเราจะพูดชื่อเล่นเขาว่าอะไรเดียกี่เพลงรัก
ครับ กี่เพลงรัก
เออมันก็ดูเป็นชื่อเล่นหน่อย
อืม อือฮึ
ถ้าชื่อเต็มและนามสกุลกี่เพลงรักที่ผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใช้กับใครสักทีนี่คือ
งงนะ การที่ชื่อเพลงจะต้องมีชื่อเล่นน่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าไม่รู้จะเรียกยังไงอ่ะ
อืม ครับ
อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะดอกไม้ไฟมันจะรู้ว่าบัตรชื่อเพลงดอกไม้ไฟไง
อือฮึ
ถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
ต้นชั่วโมงอ่ะคืออย่าแตกสลายเพราะใครเลยนะคะอันดับที่สิบสองนะคะสี่โมงเย็นกว่าๆกับเอ่อหมอกจางๆและวันคล้ายกันจนบางทีไม่อยากรู้ละ
อือฮึ ครับ
อยากจะถามดู
อืม
ว่าจะเป็นอย่างหมอกหรือควันอ๋อหมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็นและนี่ใช่หมอกไหมไม่
ใช่ ไม่ใช่
ไม่เคยเย็นสบายในตอนเช้าเลยถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราตอนนี้เข้าปุ๊บน้ำตาไหลเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะอะไรคะมันไม่โอเค พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมากนะคะหลายคนก็อยากจะให้ลูกไม่ไปโรงเรียนก็ต้องอยู่กับความร่วมมือของที่โรงเรียนด้วยว่าเขายอมหรือเปล่า
ใช่ครับๆถูกต้อง
เพราะว่ามันมันต้องเรียนออนไลน์ไหมหรือจะยังไงแต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่าให้เด็กต้องออกไปใช้ชีวิต
ใช่ครับ
outdoor มันวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลคุณผู้ฟังแต่ถ้ารับไปเรื่อยๆนะ
จริง มันสะสมนะครับ
มันจะสะสม <coughs> บางคนไม่เคยแพ้อยู่ๆปีนี้แพ้ฮึบเลยนะที่ผ่านมาโอ้ยพวกเป็นอะไรพวกนี้คิดมาก
อืม อืม อ่อนแอๆ
โอ้ยอุ้ยไม่มีอะไรหรอกโอ้ยโอ้ยเอ๊ะทำไมวันนี้คันวะ
อืม อืม
เอ๊ะทำไมวันนี้แสบตาเอ๊ะเราเป็นอะไรฝุ่นไง
อืม
สองจุดห้านี่แหละ
ใช่ครับ
เชื่อเราเราโดนมาก่อน
อืม
ประสบการณ์เราอาบมาก่อน อาบจนเสียงบี้อยู่เนี่ยนะคะนะคะก็เรียกได้ว่าอ่ะดูแลตัวเองกันดีๆแล้วขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามาว่าคุณอยู่ในเขตพื้นที่เท่าไหร่รวมไปถึงการส่งเรื่องว่า เอ๊ะเราคุยกันเรื่องของอาหารหนึ่งมื้อที่คุณใช้ในชีวิตเวลากลางวันเวลาคุณไปทำงานกัน
ครับ
มีความน่าสนใจนะถ้าคุณอยู่ชุมพรสามสิบห้าบาทนี่คุณได้อย่างน้ำซุปอะ ในขณะที่บางคนบอกว่าหนึ่งอิ่มของเขาอยู่ที่ห้าสิบบาท
อืม
สามสิบห้าบาท หรือบางละแวกอยู่แถวหกสิบห้าไม่ใช่ที่อำเภอบางละแวกนะคะหมายถึงว่าบางพื้นที่ค่ะคุณผู้ฟังหกสิบห้าบาทสาธุประดิษฐ์หรืออะไรอย่างเงี้ย <coughs> มีอยู่หกสิบห้า ซึ่งน่าสนใจ มี ได้กระเพราด้วยนะหกสิบห้าแต่ยังไม่ได้พูดถึงไข่ถ้าไข่นี้น่าจะเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่จะอยู่แถวหกสิบ
ครับ
เจ็ดสิบ หนึ่งอิ่ม
ครับ
แต่มีคุณผู้ฟังบางคนส่งมาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งอิ่ม แล้วก็ที่บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบที่น่าสนใจสำหรับอ้อมนะมันมีประโยคนึงคือโดนพวกค่าน้ำไปก็ครึ่งหนึ่งละ
อืม
อันนี้สิ่งที่น่าสนสำหรับอ้อมคืออะไรนี่เสียงอ้อมเปลี่ยนแล้วนะ
อืม
เริ่มเซ็กซี่แล้ว พูดไปเองว่าเสียงเซ็กซี่จริงๆคือเสียงขุ่นมากอะแต่เราจะเรียกมันว่าเสียงเซ็กซี่เห็นไหมมันอยู่ที่สมมุติพอเราพูดว่าเรียกเสียงเซ็กซี่
ครับ
เราจะรู้สึกดีทันที หลอกตัวเองไปวันๆคือพอคุณผู้ฟังบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งอิ่มและโดนค่าน้ำแปลว่าจริงๆแล้วค่าข้าวอ่ะ
อืม
เราอาจจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ
ใช่ใช่
นั่นแปลว่าเราให้ความสำคัญกับ น้ำไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วถามว่าน้ำที่เราให้อ่ะถ้าราคาอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำอัดลม
ใช่
มันจะไปทางกาแฟหรือน้ำหวาน
อ่าน้ำผลไม้ปั่น
ใช่มันเป็นน้ำที่ออกจากโทนหวานหรือน้ำชาไข่มุก
อืมอะไรอย่างนั้น
เมื่อกี้เราก็เลยคุยกันหลังไมค์ว่าอะไรที่ทำให้เราพร้อมจ่ายค่าน้ำมากกว่าค่าอาหาร
อืม
ทำไมค่าอาหารเรารู้สึกว่าสี่สิบห้า ห้าสิบชักแพง
อืม
แต่พอเป็นค่าน้ำอ่ะ หกสิบแล้วโอเคอ่ะ
ใช่
ดูดแป้งเข้าไป
อืม
ไอ้แป้งไอ้ไข่มุกมันเป็นแป้งไปที่เราเรียกว่าไข่
เป็นแป้งเป็นแป้งใช่ครับ
โบบะอะไรนะ
อืมเป็นแป้งล้วนๆอืมใช่
<coughs> มันมันเป็นแป้งใช่ไหมปั้นมันอ่ะ
ใช่
เนี่ยทำไมเราถึงยอมจ่ายค่าน้ำหวานที่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ
ใช่
หรือสี่สิบที่สูสีกับค่าข้าว
อืม
คุณผู้ฟังคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณยอมจ่ายค่าน้ำหวานพวกเนี้ยหรือน้ำ entertain อ่ะ
อืม
เราเรียกมันว่าน้ำ entertain เพราะว่าอะไรอาหารคืออาหารหลัก
ใช่ อืม
กินเพื่อให้เรามีชีวิตถูกไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่อะไรที่ทำให้
อืม
ค่า entertain ทางน้ำอ่ะมันสูงจังไง
ใช่
ถูกป่ะคนกินกาแฟนะ
ใช่
กาแฟดำเดี๋ยวนี้เท่าไหร่กาแฟอเมริกาโน่อ่ะ
อ่ะแปดสิบ
สี่สิบห้า ห้าสิบมีไหม
อ่ะถ้าเป็นร้อนแก้วเล็กอะไรเงี้ยอืม
แก้วร้อนแก้วร้อนแก้วเล็กสี่สิบห้า ห้าสิบแต่ถ้าพอเป็นเย็นปุ๊บ
อืม
มีผสมนู่นนี่นั่นปั๊บ
ขึ้นแล้ว มีแตะร้อยแล้ว
มีแต่ร้อยไหม
ใช่แตะร้อยแน่นอน
อย่างน้อยบางร้านต้องเจ็ดสิบป่ะ
ใช่ครับ
หรือร้านที่เป็นถุงหูหิ้วอ่ะ
อ่ะ
เท่าไหร่
ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ
เจ็ดสิบป่ะหรือห้าสิบ
ห้าสิบได้
ค่าค่าน้ำตาลผสมนมมาเหรอ
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำแข็งแล้วหูหิ้ว
ใช่ครับ
กาแฟมีอยู่น้อยหนึ่งนะ
อืม
ที่เหลือคือ นมน้ำตาลผสมกันอะ
ใช่นมน้ำตาลอือฮึ
อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท
ใช่ครับ
เอออะไรที่ทำให้เราจ่ายค่าน้ำ entertain ได้พร้อมจ่ายกับมันมากกว่าเพราะมันคือ entertain เหรอ
ใช่ผมว่าอันเนี้ยมันคือ การ การ heal อ่ะ
อ๋อ
อืม
เรายิวตัวเองด้วยของหวาน
อืมของหวานอ่ะ
เราเลยรู้สึกสดชื่น
ใช่เราสดชื่นเรา
ไม่ใช่ mental health เราดี
ไม่ไม่ไม่
<laughs> น้ำตาลมันดีด
อืมอืมใช่น้ำตาลมันดี
ที่อารมณ์ดีทุกวันนี้คือน้ำตาลดีดอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อนี่ไงคุณผู้ฟังบอกว่าชานมไข่มุกแพงเพราะชื่อแบรนด์
อ่ะ branding ก็ส่วนหนึ่งใช่
อ่ะหลายคนจ่ายค่ากาแฟเพราะค่า branding ก็มี
ใช่เหมือนกัน
ก็มีโอกาสแต่บางคนชอบรสชาติจริงๆก็มีนะเพราะบางแบรนด์เขาก็มีรสชาติเฉพาะของเขา
ผมว่ามันก็เหมือนกัน ใช่ ใช่แต่ละแบรนด์ก็ต่างกันไปอืม
อยู่ที่เราชอบอันไหน
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยพร้อมจ่ายแก้วละแพงแต่ไปชอบแบรนด์นี้แต่บางคนก็อาจจะแบรนด์เนี้ยจริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยพอเหมาะกับเงินแต่มันชอบจริงๆนานๆทีแล้วรู้สึกสดชื่น
อืมใช่ครับ
มันก็ได้อะเนาะนี่บางคนบอกว่าเนี่ยติดต้องทานชาเย็นทุกวัน
อืม
ชาเย็นสีอะไรอะ
สีส้มนี่
ชาเย็นจะแบบไทยใช่ไหม
อือฮึ
มันมีชาเย็นสีอื่นไหม ชาเขียวอ่ะ จะเป็นสีเขียวอ่ะอันนั้นเรียกชาเย็นปะ
ใช่เออ
หรือเรียกชาเขียวเย็น
จะเรียกชาเขียวเย็นใช่
แต่คนไทยอ่ะ บอกแล้วอย่าไปสั่งที่เมืองนอกนะ
อืม
เอสเย็นอ่ะ อิตาคนอิตาเลียนนี่งงเลยนะเอสเย็น
ใช่ อืม
อะไรคือเอสเย็นไหม
แหมคุณเดี๋ยวนี้สั่งเอสเย็นบ้านเรายังได้เอสโคลาใส่วิปปิ้งครีมเลย
ถามจริง
<laughs> จริงๆมีมาแล้ว
เล่นเขาเล่นตลกหรือเปล่า
ไม่ตลก
เขาขายจริงเหรอ
เขามีคนสั่งเอสเย็นใส่วิปปิ้งครีมได้เอสโคลาใส่วิปปิ้งครีม
เชีย เรียกได้ว่ามันมีความ หลากหลายทางวัฒนธรรมการกิน
ครับ
ถูกป่ะนั่นแหละค่ะมันมันมันน่าสนใจจริงๆนะว่าบางทีมันสะท้อนการใช้เงินของเราอยู่นะว่าเวลาเราบ่นว่ามันแพงๆอ่ะเออเราใช้กับอะไร เอาจริงค่าข้าวอ่ะ สี่สิบห้าห้าสิบเราสู้ไหวนะ
ครับ
แล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเออวันนี้ไก่มันได้น้อยว่ะ แพงเนาะแต่พอค่าน้ำหวานอ่ะสู้สุดใจไปให้สุดเพราะมันจะดีดนะมันกินแล้วมันดีด
อืม ใช่ ถูก ถูก
นะคะก็ลองบอกกันมาว่าเอาจริงๆวันๆหนึ่งคนเสียค่าข้าวหรือน้ำ entertain มากกว่า ทำไมคนไทยชอบกินกาแฟดำ ทั้งที่รู้ว่ามันมากแปลว่าอะไร คืออะไรคุณผู้ฟัง
ไม่เข้าใจ
ทำคุณผู้ฟังพิมพ์อะไรตกมา
อืม
ทำไมคนไทยชอบกินกาแฟดำทั้งที่รู้ว่ามันมาก ทำไมเราต้องไม่ชอบกินกาแฟดำชาเย็นคือชาไทยใส่นมค่ะ
อืม
ชาไทยใส่นมชาไทยใส่นม
ใช่ อ่าถ้าจะเรียกชัดๆก็เรียกว่าชานมเย็นใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนะถ้าชาไทยอ่ะเราจะมีชาดำเย็น
อ่าชาดำเย็นรู้จักชาดำเย็นอ่ะไม่ใส่นม
อืม ไม่ใส่นม
แล้วมันจะออกสีน้ำตาล
ใช่
ซึ่งเมื่อก่อน ความไม่เข้าใจของอ้อม
อืม
อ้อมไม่รู้ว่ามันเรียกชาดำเย็น
อืม
รู้ไหมมันเรียกอะไร
เย็น
ชาลำเย็น
แล้วตอนเช้าเรารับไม่ได้
คือใช่มันรับได้เฉพาะเย็น
ครับเรารับเย็น
คือเข้าใจว่าตอนเด็กอ่ะมันไม่รู้ภาษาไงก็เรียกชาลำเย็นชาลำเย็น
อืม
ไม่มีใครเคยแก้ให้ฉันนี่ว่า
อืม
หนูคะ มันไม่เรียกชาลำเย็นลูก
อืม
มันเรียกชาดำเย็น ไม่มีใครบอกก็เหมือนคำว่าสัตว์ประหลาดอะตอนเด็กเข้าใจว่าสับประหลาด แต่ชอบภาษาไทยนะ
แม่เป็นครูด้วยนะ
เพราะแม่ไม่รู้ว่าลูกพูดไม่รู้เรื่อง
<laughs>
แม่มัวแต่ให้ทดเลขเทียบบัญญัติไตรยางศ์
ครับ ครับ
ตรวจว่าท่องสูตรคูณผิดบวกเลขเร็วเรียนย่อความได้
อืม
แต่คำว่าสัตว์ประหลาดไม่มีในหนังสือนิยาย
ครับ
และคำว่าชาดำเย็นนางเอกไม่ได้กินไง
นางเอกกินน้ำส้ม
นางเอกกินน้ำส้มในหนังสือนิยายเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยไม่เคยรู้ว่านั่นเรียกชาดำเย็น
ครับ ครับ
ฉันเรียกชาลำเย็น
อืม
เป็นไงล่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังขอบคุณที่อธิบายชาไทยคือ
ชาดำเย็น
เท่านั้นเหรอชาไทยไม่ใช่ชาดำเย็นไม่เหรอเมื่อกี้ที่บอก
ใช่สิก็คือชาเย็นไงเมื่อกี้เขาบอกชาเย็นคือชานมชา
ชาเย็นใส่นม อ่า
ชาไทยใส่นม
อ่าชาไทยใส่นม
อืม
โอเลี้ยงคืออะไร
โอเลี้ยงก็คือกาแฟดำ ที่ใส่น้ำตาล
ซึ่งไม่ใช่กาแฟแบบดริปนะ
ต้องเป็นกับคือคือวิธีอะ
กาแฟแบบไทย
วิธีคล้ายกันก็คือเอาเอาเอากากกาแฟใส่ในถุงที่เหมือนถุงเท้า
แต่มันจะมีกาแฟในแบบไทย อ่า
แล้วก็
ก็ก็ก็
แล้วก็ผ่านน้ำร้อน
ก็คือที่ดริปนั่นแหละแต่เป็นดริปแบบไทยดริปถุงใหญ่
ใช่แหละอืมที่ เรียบถุงยางใช่แล้วก็เอาใส่น้ำตาลเยอะๆก็จะได้โอเลี้ยง
อ่า ยกล้อ
อือฮึถ้าเอายกล้อใส่นมเพิ่ม
อ๋อเออว่ะใช่
อืม
ถ้ายกล้อสีมันจะดูคลักๆมันจะดูแบบน้ำตาลแบบกาแฟ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าโอเลี้ยงเนี่ยดำปัด
น้ำตาล
โอ้โหถ้าพูดถึงโอเลี้ยงนะเอาจริงกินก็อร่อยนะคุณผู้ฟัง
โห
โอเลี้ยงเนี่ยเมื่อก่อนนะกินตามร้านนะขายเป็นถุง
ของผมเอากระติกไปใส่
เราก็ hardcore
ก็ผมชอบกินมาก
เราเนี่ยก็คน hardcore กินโอเลี้ยงคุณผู้ฟังสมัยนี้มีคุณผู้ฟังรู้จักโอเลี้ยงไหม
ครับ
อ่ะใครรู้จักโอเลี้ยงส่งมาบอกว่ารู้จัก
อือฮึ
เอาโอเลี้ยงกับยกล้อไหนยากกว่า
ยกล้อยากกว่า
คุณผู้ฟังรู้จักยกล้อไหมไม่ใช่ยกล้อจักรยานสองล้อนะ
อืม อืม ครับ
อันนั้นไม่นับหรือขับมอไซค์แว้นอย่างเงี้ยอย่ามายกล้อใส่อันนั้นตีมือ
อืม ครับครับ
คุณรู้จักถ้าเราพูดถึงน้ำคุณรู้จักยกล้อไหม อธิบายให้ถูก
อืม
ยกล้อคืออะไรถูกป่ะพี่ขวงว่าคนรู้จักสักกี่คน
ครับ ทำไมเพราะเดี๋ยวนี้เด็กก็จะรู้จักแค่กาแฟนมลาเต้อะไรก็ว่าไป
ใช่ไหม
อืม
สั่งยกล้อเนี่ยเด็กงงเลยนะ
ใช่
เขาคงคิดว่าพี่รถพี่จอดอยู่ตรงนั้นนะพี่ไปยกสิพี่จะมาสั่งหนูทำไม
เพราะตามร้านเดี๋ยวนี้ก็ไม่ก็ไม่ไม่ค่อยมีร้านที่ เรียกยกล้อหรือขายแล้ว แม้กระทั่งร้านที่มีโอเลี้ยงนะ
บอกไม่ก็ไม่รู้จักยกล้อ
อืมใช่
โอ้มีคุณผู้ฟังถามว่าทำไมคนไทยชอบกินกาแฟดำทั้งๆที่มันขม
อ่า
อ่า
ผมว่าถ้าคนที่กินกาแฟดำแปลว่าเขาเขาชอบรสชาติของกาแฟจริงๆอ่ะ
คนที่กินกาแฟดำจะไม่ค่อยเติมน้ำตาลด้วยซ้ำป่ะ
ใช่ครับ
แต่บางคนก็กินกาแฟดำแล้วเติมน้ำตาล
ใช่ใช่ใช่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่อืม
แต่อาจจะอยากลิ้มรสความหอมในเบื้องต้นที่ไม่รวมรวมอะไรเลยก็ได้นะ
อืม ครับ
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ บี บี แอล เอ เอ็ม
เจอกันอังคารที่จะถึงนี้กับคุณออฟคนเห็นผีนะคะ วันอังคารเราเจอกันตอนสองทุ่มค่ะ กับทะยานกับโอกาสที่จะมากับ B Asia และ บี จี Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ